สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปที่ผ่านมาเราพูดถึงความหมายของสีดอกกุหลาบกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าจะมาแนะนำค่ะจำนวนกุหลาบสื่อความหมายค่ะ ว่าแต่ละดอกหมายความว่าอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่งดอกหมายถึงรักแรกพบค่ะ สองดอกหมายถึงการแสดงความรู้สึกที่ดีให้กันค่ะ สามดอกหมายถึงว่าฉันรักเธอ เจ็ดดอกหมายถึงคุณทำให้ฉันหลงเสน่ห์ เก้าดอกหมายถึงเราสองคนจะรักกันตลอดไปค่ะ สิบดอกหมายถึงคุณเป็นคนที่ดีเลิศมากๆ สิบเอ็ดดอกหมายถึงคุณเป็นสมบัติที่มีค่าชิ้นเดียวของฉันเลยนะ สิบสองดอก ขอให้คุณเป็นคู่ของฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น สิบสามดอก คุณคือเพื่อนแท้เสมอ สิบห้าดอก ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆ สื่อความหมายเช่นนี้นะคะ ยี่สิบดอก สื่อความหมายว่า ฉันมีความจริงใจต่อเธอมากๆเลยนะ ยี่สิบเอ็ดดอก สื่อความหมายว่า ชีวิตนี้ฉันมอบเพื่อเธอค่ะ สามสิบหกดอก สื่อความหมายว่า ฉันยังจำความหลังอันแสนหวานของเราได้ดีทีเดียว สี่สิบดอก หมายถึงความรักของฉันเป็นรักแท้และนิรันดร์ เก้าสิบเก้าดอก หมายถึง ฉันรักเธอและจะรักเธอไปจนวันตาย หนึ่งร้อยดอก หมายถึง ฉันอุทิศชีวิตนี้เพื่อเธอและเพื่อเธอคนเดียว หนึ่งร้อยหนึ่งดอก หมายถึงฉันมีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น หนึ่งร้อยแปดดอก หมายถึงคุณจะแต่งงานกับฉันไหม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก หมายถึงฉันจะรักคุณจนวินาทีสุดท้าย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับใครที่มีโครงการที่จะให้หรือจะมอบกุหลาบกับใครบ้างในวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่มาก ที่คอยสนับสนุนตลอดเวลาแวะเวียนมาชมคลิปตลอดเวลาเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ